This is Rajadamnern. In the night, watching over me, save me from the light, my insanity. Where do you go for divine delight? Is it someone I know? Someone from before? Oh, I know you so well, and I know how it feels when we fall.
ทุกอย่างครับรวมไปถึง ลิงเกอร์ที่หน้าตาดีฮะอ่ะเปิดมายกแรกครับแม่นักชกไทยของเราเดินคู่ไว้ก่อนฮะ
เอาครับขยับครับต่อยหมัดครับ ทุบไปครับ ถีบซ้ายครับ เตะขวาครับอาครับวนออกซ้ายหลุดครับ <laughs> นี่ครับปลาทูทองครับนี่ก็เป็นนักชกไทยที่หมัดหนักเช่นเดียวกันครับ
อ่ะต้องรอลุ้นดูครับอย่างที่บอกครับว่า สุดยอดนักชกทั้งคู่ครับจริงๆแล้วคู่นี้ต้องบอกว่าสามารถเป็นคู่ในรายการได้สบายๆครับแต่วันนี้เนี่ย มาโชว์ฟอร์มใน prelim ไว้ก่อนแล้วกัน
อืมมีโอกาสครับ
เอา
มีโอกาสในการชกครั้งต่อไปแน่นอนครับเพราะว่า RWS ของเราเนี่ยมีทั้งปีครับ และก็ช่วงกลางปีนี่จะเป็นในรูปแบบของทัวร์นาเมนต์ครับ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็อย่างที่บอกเป็นโอกาสที่ดีครับโชว์ฟอร์มเคาะสนิมไว้ก่อนสักนิดนึงอ่ะมาปรับตัวกับการชกในรายการ RWS เปิดเผยคะแนนทุกยกครับ ทุกยกมีความหมายทุกนาทีมีความสำคัญ เตะขาไปก่อนทีนึงครับอย่างที่เห็นครับไม่มีใครยอมใครครับแหมเตะตัดล่างลูกนี้ทำได้ดี
อ้าวครับล้มไปลุกขึ้นมาครับต่อยหมัดแล้วหูแลกกันครับหมัดตอนนี้นี่ปลาทูทองเน้นที่หมัดที่ศอก ดันออกไปก็พยายามที่จะดูแล้วรีบทั้งคู่เลยครับอองตวนเอาครับเอามาคัด
อ่ะโอ้โหเปิดมาด้วยหมัดหนักๆแบบนี้ครับจะครบยกหรือเปล่าครับแต่ว่าอย่างที่เห็นครับจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าทักษะการออกอาวุธฝีมือถือว่า ดียอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับแต่ว่านี่แหละฮะมาชกในการ RWS ต้องสนุกต้องเดือดแบบนี้นี่เอง
แลกกันครับแลกกันครับคนละทีครับ ขยับไปเตะซ้ายแทงซ้ายคืนมาครับเอาครับคนหนึ่งเน้นแต่ละตัวครับโดนเข้าไป
โอ้โห โอ้ โอ้อาวุธใกล้เคียงกันครับแล้วดูครับไม่มีใครยอมใครครับอ่ะ หมัดของซาเวียครับแล้วก็ศอกความดุดันของนักชกไทยยังไงดีครับโอ้โหหมัดหนึ่งสองลูกนี้มีเหลี่ยมแล้วเตะซ้ายไปล้มเองเอา
โอ้โหเกือบครับเกือบครับจังหวะตามน้ำครับยังดีครับดึงหลบไว้ทันครับปลาทูทองต่อยหมัด ต้องถอยครับซาเวียขยับโอ้
โอ้ เอาเรียบร้อยเรียบร้อยลูกนี้โอ้โห
โอ้โห โอ้ กระโดดเข่าลอยสองชั้นครับโอ้โห
โอ้
โอ้สุดยอดครับ
เหลือเชื่อ ทำได้ครับโอ้โห
โอ้โห นี่ครับนี่คือท่าที่ต้องบอกว่าเป็นท่าที่เรียนรู้เลยครับของค่ายสอเดชพันธ์ครับ
โอ้ผมนี่ขนลุกเลยครับไม่อยากจะเชื่อครับดูสิครับความสะใจครับเขาทำได้ฝึกมา
โอ้โห
และสุดท้ายสำเร็จครับนี่ฮะขอออกตัวเองบอกว่ามาเพื่อสิ่งนี้วันนี้เขาได้โชว์วันนี้เขาได้ทำ
โอ้โหนี่ครับสุดยอดครับ โอ้นี่คือความตื้นตันใจครับแล้วก็สิ่งที่เราภาคภูมิใจก็คือแม้ว่าจะเป็นนักชกชาวต่างชาติแต่โอ้โหนี่คือศิลปะ
หนึ่งในศิลปะแม่ไม้ Muay Thai ที่ต้องบอกว่าใช้ยากจริงๆครับโอ้เดี๋ยวเรามาดู
อืม
ภาพไฮไลท์กันอีกสักครั้งหนึ่งครับ นี่ฮะ ในช่วงต้นยกมาอย่างที่บอกครับว่าคู่นี้ค่อนข้างที่จะสูสีเป็นมวยฝีมืออาวุธดีทั้งคู่ครับ แหมลูกนี้เตะตัดล่างทำได้ดีครับมีศอกบวกครับทั้งคู่เนี่ยต้องบอกว่าชกได้รัดกุมเลยทีเดียวแล้วดูฮะลูกนี้ครับโอ้ จริงๆแล้ว
โอ้ยนี่ครับ
ไม่ได้ทันตั้งตัวเลยครับคิดว่าจะมาเป็นเข่าลอยธรรมดาแต่ที่ไหนได้ครับ ปิดซ้ายแต่มาขวาปิดขวามาซ้ายครับโอ้โห
โอ้ เต็มเต็มครับ น่าชื่นชมครับดูจังหวะ super slow กันบ้างครับนี่ครับมุมนี้ครับโอ้ย
โอ้โห
นี่ครับโอ้ สวยงามจริงๆครับ
โอ้โหแล้วดูการสไลด์ของกรรมการเนี่ยลีลาไม่แพ้กันเลยฮะ
Ladies and gentlemen, after two minutes and fourteen seconds of the first round, we have a winner by way of knockout, blue corner, Xavier Gonzalez Sor Dechapan.